นี่คือ อ๋อ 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 ว้าว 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 ผมไม่ชอบเลขภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษได้ไหม มันดูง่ายกว่า ไม่ต้องมาดูวน ไม่ต้องมาดูแบบเงาวับวับอะไรทำนองนั้นนะ แบบภาษาอังกฤษแบบวับวับ สมมุติว่าผมจะดูเลขนี้ เลข 8 มั้ง แล้วก็แบบนี้ มี layer ให้แล้ว background paint layer โอเค เดี๋ยวนะ จะว่าไปถ้าพูดถึงแอปนี้ ผมไม่ชอบเลขอย่างนี้เลย โอ้ย เอ๊ะ แล้วมันเจ็บใจ มันรำคาญ ผมว่านะ uninstall มันก่อน เดี๋ยวผมโหลดใหม่ แค่นั้น มันอยู่ในโฟลเดอร์ มันอยู่ใน Sorry, my friend, but I gonna uninstall you for a second. Just, oh, come on. ดูอีกสักที เงี้ย เห็นตัวเลขบ้านั่นมันก็จะปวดอ้อย อันนี้อะไรเนี่ย เออ ไป โอเคมันหายดีแล้วแต่ว่า ผมอารมณ์เสียก็คืออารมณ์เสียแหละ แค่บอกละ
ไม่มี
มึงมันหายเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวนะ
มันก็ภาพปลาหมึกนะ ตามโลแตก
ที่นี่มีปลาหมึกด้วยเหรอ
ค่าวิวแก๊กอะวิวแก๊ก
ก็วีแจ็คอะที่มันวิ่งไล่ตอนนั้นอะไม่รู้
ที่นั่นมันฆ่าได้ด้วยเหรอ
ค่าได้
ได้ดิ
โอ้โห
ทำไมอะ
ดูไม่น่าฆ่าได้เลย
มันแค่วิชาดีเฉยๆมันไม่ได้เลือดเยอะ
ทำไมมันโหดอะ โอ้โหมันเลือดเท่ากับทาโก้เลย
ผมเล่นเฟกโบเคนแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันไล่กระทืบผมทุกรอบเลย พวกพม่านี่มันอึดจังวะ
น้องตีพี่อย่างแรงนะ
เดอะพรามโซ
ก็พี่อันนี้ไง
วอยสเปียร์ไม่จำเป็นเราตายไปแล้วหนึ่งที
อ๋อลืมไปเลยว่ามันมีไอ้อะไรวะไอ้สตาร์เนี่ย อ้าวมันส่งกูลงเดฟเลยโอ้
ลงเด็บคู่
กลับมาอีกละ
เพราะงี้ไงเขาถึงได้บอกว่าเจแปนดี
เหมือนมัน
ไม่เจอพวกนี้ง่าย
โอ้โหมันรั กเอนฟอร์เซอร์มากเลย
แต่ถ้าเจอทีก็สู้ไม่ได้
ผมทำบุญทำบาปเลย
ๆมาอยู่ด้วยกันเลยมา
อ้าวสรุปลงได้หมด
ทำบุญทำบาปเลยทำไมเลือดกู463มันน้อยเกิน
ทางนี้495ไม่ถึง500ไอ้บ้า
ไอ้เว้ยเหี้ย เกณฑ์
สรุปลงได้หมดยกเว้นกู
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันออกง่ายอะไรเป็นผม มั้ง เฮ้ยเนี่ยพี่ตีปลาหมึกกัน
นั่นแหละโอกาสดีเลย เองจะได้ทำชุดของเองจะได้ถึกขึ้น แต่เลือดไม่เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ด้านขวามันเพิ่มขึ้น
แล้วพี่ได้ชุดอันนี้เหรอ
ได้ละ
โอ้โหอะไรวะ
เอามาเพิ่มด้วยเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตมีคนต้องการอีก ถ้าเกิดเจออีก
โอ้ หินเหี้ยอะไรเนี่ย
ชื่อมันชื่ออะไรนะไม่ใช่ปลาไม่ใช่
พี่หินก้อนนี้น่ากลัวมากเลย
เองจะรู้ป่ะ
มีคนโดนสังหาร
โอ้ยหินอะไรเนี่ย ทำลายไม่ได้
ดูดิหิน บักเอฟเลย ปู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 ไทยอร่อยถึงใจทำไมมันดำวะเหี้ย
อยู่ในนี้ไง
โอ้ย พี่ครับช่วยด้วยครับ
ตอนนี้ก็ใช้อาวุธเดียวกันนะขอพูดเลยนะว่าไม่ค่อยถนัดใช้อาวุธนี้ตอนสู้กับมอนเท่าไหร่ เปลี่ยนมาเผื่อแบบเอา Silent Heart ออกจาก เซฟ
ไม่น่าเล่นมิดเลยกู ไม่ไงพวกไออาวุธ heavy weapon มันโคตรเท่อะเท่มากๆไปไหนวะพี่
เดี๋ยวนะลืมชื่อมอนชื่ออะไรอะ
อุ้ย สกิโบไง ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ปลาหมึกนั่นนะ
เออผมเรียกมันสกิโบอะ หรือกิกาเมดวะ
ลองเรียกกิกามิดมาดู ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เองใครเนี่ย อันนั้นของเองเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้รับ
โอเค ถือว่าช่วยคนพื้นที่แล้วกัน
จริงจริง เครดิตบวก มันจะเป็นกิกาเมตก็ได้ เอ้ยอะไรคือนอทีโรดอนวะผมไม่รู้คือกิกาเมต คือเกมอ่ะผมเห็นคนเขาเรียกอะสควิโบ
มาดูตรงนี้กันหน่อยไหม เดินขึ้นไปอาจจะเจอ
เอาดี
อะไรอะอะไรอยู่ข้างบนอะ
อือ
อ๋อถัง ผู้เล่นตัวเต็มๆเลยเนี่ย
ใช่เลย
เฮ้ยอะไรอะ R U N
อะไรวะเนี่ย เฮีย พี่ชายไม่มี25 บาท
ปีนขึ้นเองมี agility เยอะ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ที่มันจะชนะได้จริงเหรอวะมันเหมือนเอ็นฟอร์เซอร์ไหม พี่อยู่ไหนพี่
หน้าประตู
ผมไม่เห็นนะ
เดี๋ยวนะ หาดูหน่อย
รีบเริ่มไม่น่ากลัวแล้ว
อยู่บ่อยๆเริ่มไม่น่ากลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวคือถ้าหนาวตายก็คือหนาวตาย
อะไรคือกิกาเมตพี่ผมว่ามันชื่อกิกาเมตได้เลยผมลองซื้อดิ เอากิกาเมตคือไอ้แค่แมงกะพรุนยักษ์
อ้าวเผลอรับมาแล้วสิแล้วมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ดิ นอติโลดอนเนอะนะ
อย่าบอกนะไอ้ปู
ปลาหมึกกูชื่อนอติโลดอนนี่ผมรู้แล้ว
โอเค เยี่ยมรับมาละแต่ว่ามันอยู่ไหน
พี่ รักพี่
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย
ช่วยกันที
หูหูหู กูขอโทษครับ
นี่ไงง่าย
โอ้ยเหี้ย เต็มเลยอ่ะ
นั่นแหละของที่เองต้องการ
เหี้ย
อ๋อเทนทาเคิลนะไม่ใช่ชุด
มันน้อยเอ้ยมาเชียลอาร์ติส
อีกแล้วอ่ะมันอยู่ไหน อ๋อโอเค
เนี่ยติดอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเริ่มยิ่งหนาวมากขึ้นเรื่อยๆเองจะสู้ยาก
พม่าพม่ากินมาม่า วันวันของ Siren Heart ไม่น่าทำเลยกู
เออจะบอกเกี่ยวซ่อมชุดต่อนะนั่นคือไอเห็นหลอดสีขาวใช่ไหม
เห็นไอ้อันนี้
นั่นคือความคงทนของชุด
อาร์เมอร์ อ๋ออ๋อ
ถ้ามันหมดอะ stat การป้องกันจริงๆของเองอะมันจะไม่เหลือเลย
จะบังเฉียบ
เพราะงั้นเองจะต้องไอ้นี่ เองจะต้องแบบเอาที่ซ่อมชุดหน่อย
อะไรคือที่ซ่อมชุด ผมโคตรอยากรู้เลย
มันจะมีไอ้ repair กับ นั่งเป็น skill อะ
Repair hammer
เป็น repair kit อะ
โอ้ยเมื่อไรมึง อู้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 โอ้โหมันพูดได้วะ ตัวคนละตัวพี่คนละตัวแม่มึงอะไรคนละตัว อู้อู้
เรียบร้อย
ยูฮู ค้อนด้วย
รีบขึ้นก่อน ลืมเปิดหาคีย์ได้ไงเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
เออลืมเลยว่ามี ช่างมันนะ
อืม
โอ้โห คนเยอะขนาดนี้เชียว
ไม่ริวตกส้วมตายเลยมา
มาละ
มาเลย
อ๋อ
เอ้า
พูดถึงก็มาเลย
พูดว่าริวพูดถึงริวตกส้วมตายนี่มาเลย
เหี้ยเหี้ย
ฮะ
สงสัยนั่งอยู่
เหี้ยทำไมผมยังหนาวอยู่อ่ะผมหนาว
เองหาแคมป์ไฟ
อ่ะมีใครอาสาจะลงมาช่วยบ้าง
เฮ้ยพี่ขึ้นได้พี่ผมเชื่อตรงนี้
เพิ่งขึ้นมาเลยอะ
<laughs> สดๆร้อนๆเลย
ลงมาอีกรอบ
ไอ้บ้าดิ
โอ้โห
เฮ้ย โอ้นี่น่ากลัวมาก
ก็ทีมเดียวกันน่ากลัวมากอะไร
เออเออเออ เวิร์ด ทำไมตาพี่มีแสงวะ
อ๋อเป็นโอดไอ้นี่ไง
What the fuck
ไอ้โอดเนี่ย
โอ้ the fuck
สามารถสร้างร่างปลอมได้
น่าเรื่อง ลูกน้องกูลูกน้องกู
ลูกน้องเองอะไรจะตีเองอยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่เดี๋ยวผมหาเบสเซจเจมเลย หนึ่งหนึ่งไหม อ๋อ
โอเคหยุดแล้วดีกว่า
ผมก็ไม่ได้ติดเลย
เอานี้ไป
โอ้ยบะหมี่เลยหกอัน
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย 28อัน
แป๊บหนึ่งนะ
เจทีปะเนี่ย พี่ผมไม่มีเบสเซจเจม
แป๊บหนึ่ง สักครู่เดี๋ยวเข้าไปเอาจากในแบงค์แป๊บ
มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม เออไม่เป็นคนขี้เก็บอ่ะก็เลยมีเยอะอยู่
อันนี้นะอันนี้เหรอ
เหี้ยดูใบวะ ไหนพี่ไหน
อันนี้เหรอ เนี่ย
เอามาดูมาดูเดี๋ยวผมเช็คให้ผมเช็คให้
ไม่ รู้สิ
พี่ drop เช็คให้เช็คให้เด็ดกู
เออมา
เอ้า
ก็ไปดิก็มาให้เนี่ย
ของกูของกู
เป็นไง
เหลืออะไรอีก
เออ
โดนอีกรอบอ่ะหรืออะไร
เหลือของที่ต้อง
โค้ด5 ไฟเวอร์5
ซื้อ
ใคร
เออ
ฮะ
พวกนี้โดนอีกเหรอหรืออะไร
เออพวกนี้โดน
อืมตีที่กูออกมา
อืม
ขาดเงิน
โดนแบบ
มีมาแล้วไม่มีเงินไปกู้เงินก่อน
เงินเท่าไหร่
1,000 โคตรแพง
1,000
มาเอาให้ไหม
ไม่แพงนะ
อุ้ย ดูใบเงินพี่ ผมมีเงินของผมอยู่เว้ย
ยังไง พอกเงินมาเยอะเหลืออยู่
เอ๊ะ
ไม่จะขายที่เนี่ยได้กี่บาทวะ
กู แต่ขายไหมของอะไรอยู่นิดนึง
เนี่ยนะ Providence Code
<laughs>
เฮ้ยนี่ได้55 บาท อันนี้
ขาด
ก็เลยยังไม่อยู่ยังไม่อยู่เซิร์ฟเดียวกันใช่ไหมก็เลยยังไม่โดน
550 ขายเลยสัตว์รวย กูรวยแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรนี่คุณครูจะไปอยู่ที่ที่คู่ควรกว่านี้นะ
ริ้ว
อืม
ริ้วยังอยู่ในนรกอยู่เลย
เออแล้วริวโดนจริงอะเดี๋ยวไป
เลย
เออ
เมื่อกี้รู้ว่าโดนเหรอ
โดน
พี่ช่วยเลยพี่ช่วยเขาหน่อยดิ
โดนดิ
โดนทุกคนยกเว้น
เดี๋ยวเป็นพี่ก๊อฟอะรอดจากโศกนากรรมล้างตระกูล
อ๋อ
อืม
เขาไม่รับเป็นตระกูลไอ้เหี้ย
จริง
จริง
กูก็ไม่โดนกูไม่อยากไปยุ่ง
ก๊อฟไม่โดนนับ
ดีแล้วแหละ แต่กูลงได้ไป
ทำไมผมคาไม่ได้อะ อ๋อวิวพาวเวอร์10
ขาดว่ะ อ้าวจบแล้วอด
อะไรนะขาดอะไรนะ
ไม่มีวิวพาวเวอร์
เอา will power
เออพี่ก๊อฟขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย
เฮ้ยเอามาให้กูใส่เอามาให้กูใส่
เอ้า
ใช่สิ
เองใส่อะไรได้
ออก
ไปพี่ไป
อะตอนเนี้ยไหนดู
ก็ออก เรียบเลย
เอาไหมพี่ผมมีหนวดหมึก
เสมอ
หนวดหมึก
มันก็เอา
โอ้
เอ้ยดู
เอาคืนเดือนไป
หน่อย
ก่อนใส่
เสื้อ
เฟี้ยวมีเดียมไหมที่มันดีกว่าเนี่ย
อะไรได้
บริจาคให้คนจน
ไม่มีอ่ะ ขายหมดแล้วอ่ะเอาไปพี่
อ่าได้โอเค อดทำยูอิทจิแล้ว
เอาไว้คราวหน้า
กินบะหมี
โตเกียว่เจแปน นี่แหละ
พี่หยิบหนวดหมึกมาให้หน่อยอยากทำชุด
เอา อะไรเนี่ย
โยนให้เขาไปแล้วผมจะทำชุดไอ้เหี้ยไอ้ชุดใส่ในกางเกง โคตรเท่ ทำชุดนี้ไปลวนลามพี่ก๊อฟ
แต่เองยังมีเสื้อชั้นนอกอยู่นะ ถ้าเองไม่ถอดอ่ะ
เอาไง
เดี๋ยวค่อยถอดเดี๋ยวค่อย ตั้งแต่ชุดนี้มีแรงใจเล่นไอ้เหี้ยนี่ โอ
โอ้
้
เกือบเกือบเกือบดิกูไปไกลเด้อ
อุ้ยเหี้ยมาด้วย
อาฮ่าไม่โดน
เฮ้ย
เข้ามายัง
เท่มาก
พอแล้ว
มาให้ขี่
พูดตามตรงเราอยากได้ enchant ระเบิดอะ
คนเดียว อะไรอะไร
รอสักครู่
พี่เสกร่างปลอมพี่ก๊อฟไปดิ
ฮะ
จะกูเน่จะกูไหนอะ
สักครู่
ปั๊บ
พี่ก๊อฟพี่ต้องสู้แบบไอ้อะไรไว้เหี้ยเหมือนไอ้เหี้ยนั่นมันชื่อเหี้ยวะ ลืมไปเหี้ย
จากเรื่องอะไร
ไม่รู้อะไม่รู้ทั้งเรื่องไม่รู้เคยเห็นในเหี้ย TikTok
แต่เงี้ย
โย่ สู้มันพี่สู้มัน inner strength
ตาม
ไทป์โซไทป์โซ
สามทีมันก็หายแล้ว
ไม่
กูต้องเดินไปไหน
ถ้าเกิดเป็นท่าพายุอ่ะมันจะหายไวมาก
พี่
กลัวใจช่วย
ใช่มีเดียม
มีเดียม
มีเดียไหม เฮ้ยพาไปทำปะ
ก็เข้าไปเลยประตูอ่ะ
เออ
มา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 
มันทำไงวะพี่
อยู่บนต้นไม้อยู่บนต้นไม้ แป๊บหนึ่งนะ ไม่มันวางกล่องผิดอ่ะอย่าพึ่ง
เหรอ
วางไม่โดนสักที ช่วยกันวางหน่อย ที่นี่ยังไม่มีนี่
เอาหยิบกล่องเก่ามาแล้วเนี่ย
ความพยายามเนาะมันขึ้นไม่ได้จนกว่าจะวางกล่องเพิ่ม
เออ
พี่คือผมยืนได้แล้วผมยืนได้แล้วเอาลวง
เอา
ก็มึงควรถ่ายนะ
งั้นก็ยืนต่อไปนะถ้ายืนได้ละ ก็คนมี agility เยอะจะทำได้
พี่ก็ทำได้ เอ้าไม่หล่นมาเลย
เอ้าทำอะไรเนี่ย วางกล่องใหม่เลย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยผมยังสูงกว่าตอนนี้มึงอะ
สูงไปเปล่า เอาไม้ถึงให้โดนตอไม้พอดีอ่ะ
หล่นเลย โดนต้นไม้พอดีเลย
สักครู่นะ
เอ้ยมันไปอยู่ในตอไม้เลยอันนี้ต่ำเลย
เอากล่องตรง
อยู่ไหนวะ
มันจะต้องมีอีกจุดหนึ่งมาเป็นคนล่อ
นี่พยายามนะ แล้วเล่นอีเวนต์ดีๆไม่ได้เว้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ยากดี
โดนตบทีเดียวคือกลายเป็นซอมบี้แล้วก็ออกจากอีเวนต์เลยนะ
เหี้ย
เออจะไม่ได้ของเลย
ไอ้กล่องกูหายไปไหนวะเหี้ย
อยู่บนต้นไม้
พี่ว่ากล่องไปไหนวะ
อยู่ตรงต้นไม้
อะ
อ๋อ
โอ้
กล่องอะไร
เนี่ยไอ้กล่องต้นไม้เนี่ย
มันเกิดกันตรงไหนวะ
เปลี่ยนเซิร์ฟก่อนไม่เร็ว
อืม
เปลี่ยนเซิร์ฟไปหาพวกนั้น
อ่าแป๊บหนึ่ง
นายได้ทำอีเวนต์ด้วย
กูกำลังดู
3
เอ้ย
ของชามอยู่
อันน่าจะพอนะแต่4อันน่าจะดีกว่า
พี่มาดิ
เอ็งสูงไปเปล่า
พูดได้ไหม
ติดตรงไหนอะ
เนี่ยไม่ถึง มันบั๊กเข้าไปในกำแพง
ห้องมันไม่เกิด
เฮ้ยไม่ มันไม่บั๊กผมคิดเอง
แต่ละเนี่ย
มีใครสนใจเอ็นชาร์มัน
ชิบหายเป็นห้ามหันคอเลยอ่ะ
ก็ถูกแล้วไง <laughs> ห้ามหันคอ
ไม่คือผมขยับทีเดียวแม่งโดนเลย นี่ขอเป็นของใครวะ
เอ้าตรงนี้เอาไว้ล่อนะ
โอ้ ใครจะรอด
ตรงที่เอาไว้ล่อต้องมีสัก 4-5 ถังความสูง
โอ้ยเหี้ย อันนี้โคชีซิ่งอ่ะ
สั่งเปรี้ยวมาจากไหนกันวะ
ไม่รู้ว่าผมเห็นผมก็ยิ้มอ่ะ